เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการเปิดหัวคู่แรกก็สนุกแล้วครับ มาติดตามชมคู่ที่ 2 ครับ ZHAN ZHAO ครับกับทิวสปริงนะครับนักชกจีน วันนี้ได้โอกาสทาบทิวสปริงนะครับนักชกจากสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนสูงนะครับ น้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับ148 ปอนด์เท่ากันนะครับ สูง 170 ต่อ 183 อายุ 30 ต่ออายุ 24 นะครับ 37 ไฟต์ชนะ 25 แพ้ 10 เสมอ 2 นะครับสำหรับ ZHAN ZHAO ครับ ส่วนทิวสปริงนะครับ 20 ไฟต์ชนะ 13 แพ้ 7 ยังไม่เสมอใครนะครับนักชกจากสวิตเซอร์แลนด์ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจาก จีนนะครับมาพักแล้วก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชดำรงครับ ของเดชดำรงสอหน่วยสิริโชคเจ้าของฉายา ไอ้ตาดุครับ เป็นแชมป์ MMA คนแรกของประเทศไทยนะครับ
อืม
ปัจจุบันนี้เปิดค่ายอยู่ที่เขื่อนบางวาด
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะพี่อ้น
โอ้โห ลูกศิษย์ ล้นค่ายเลยครับ
เขาบอกว่าดวงเศรษฐีกำลังมา
ชื่อเสียง เกียรติยศนี่ครับไอตาดุนะครับ
นี่ครับ
เป็น นักมวยที่ต้องบอกว่าเสมอต้นเสมอปลายนะครับเจ้าเดชดำรงสอหน่วยสิริโชคตั้งแต่สมัยต่อยมวยมาแล้วนะครับ
อืม
ยุคนั้นนี่ผมยังทำข่าวอยู่ที่มวยสยามนะครับแล้วก็สนิทกันเป็นการส่วนตัวด้วย
ครับผม อืม
เป็นน้องชายที่น่ารักนะครับ
เดี๋ยวนี้ลูกชายเขาก็สดเหลือเกินนะ
โอ้โห
ไอ้
อ้าวพูด
เจ้าเดชอะไรนะเดชยริศเดชยริศ
เดชฤทธิ์พูดถึงลูกชายเนี่ย
อืม
แต่เจ้าเดชฤทธิ์เนี่ย สถิติการชกเท่ากับพ่อเนี่ยเก่งกว่าพ่อนะ
อืม <laughs> เด็กยุคใหม่ครับเด็กยุคใหม่การพัฒนาเขาเก่งนะครับ
เด็กยุคใหม่ นี่ครับ เดชดำรงสอหน่วยสิริโชค เกียรติประวัติไม่ได้สร้างในวันเดียวนะครับ ชื่อเสียงเกียรติยศความดี ทุกอย่างไม่ได้สร้างด้วยวันเดียว
ครับผม
นะครับ แล้ว แม้ว่าวันเวลาจะผ่านทุกอย่างจะอยู่คงเดิมนะครับ
วันนี้ลูกน้องนี่รูปร่างนี่เสียเปรียบนะ ชัดเจนนะ น้ำเงินนี่
โอ้
จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ทิวสปริงนี่แฟนมวยที่ชม Patong Fight Night นี่รู้จักกันดีแต่ ZHAN ZHAO นี่ เพิ่งจะมาครั้งแรก
ถูกต้องครับเขาบอกว่าทีสปริงนี่บทดีดีใจหาย
<laughs>
บทร้ายนี่ไปแบบไม่บอกไม่กล่าวนะครับ
นิสัยไม่ดี
อืม
ประเภท
<laughs>
ไม่ไปไม่ลามาไม่ไหว้
แม่นิสัยส่วนตัวก็ดี
<laughs> นิสัยส่วนตัวดี
แต่ว่าแม่ ภาษามวยครับ
ภาษามวยบอกนิสัยส่วนตัวไม่ดี โอ้โห
แม่
เอาละครับดู Patong Fight Night นี่ไม่ต้องมานั่ง
อ้าวโอ้โห
เฉยครับดูครับลุ้นเลยครับลุ้นเลยครับยกแรกได้ลุ้นเลยครับ
เอาละครับแม่ขึ้นมานี่แกโชว์ศอกมาเลยครับ ZHAN ZHAO
เรา มาซ้อมอยู่ค่ายมวยสอเดชดำรงนี่ประเภทใจน้อยใจไม่เกินร้อยนี่อยู่ไม่ได้นะ
อ้าวมาโดนศอกคืนครับ
โอ้โห
โอ้ยโดนหมัดครับ
โอ้
โอ้โหนี่แหละครับ ยาวกว่ามันถึงก่อนครับ
โอ้ โอ้อย่างที่ เอฟบอกแล้วครับ บทดีก็ดีใจหายครับทิวสปริง โอ้โหแลกกันไปแลกกันมานี่ โดนของทิวสปริงก็ไปเรียบร้อยเลยครับ ZHAN ZHAO เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ใช่หน้าเดินเจอศอกครับและซัด อัพเอโบงัสแต่เขาเรียกว่าทัศมาลาครับทัศมาลา
ทัดมาลา
สูงยาวถึงก่อนครับ
เดี๋ยว เรามีภาพช้าให้ชมแล้วครับนี่ครับจังหวะลงล่างแม่แกพยายามจะฮุกแม่เจอศอกแล้วแกต้องบอกว่า กังวลเลยครับพอกังวลปั๊บทิสปริงนี่ครับ เล่นงานบริเวณลำตัวแล้วใบหน้าครับแม่ เรียบร้อยเลยครับชมอยู่ดีๆว่าใจดี
By the way of knockout, and the winner and the champion, blue corner, T-Spring. And congratulations again for the new champion, 148 pound, T-Spring.